เอาฐานนี้เลย <laughs> ดูครับท่านผู้ชม
เชิญเชิญ
นี่ครับมาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่
ตาไปแบบ
ตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะอยู่ที่ตลาดนัดใกล้กับสามแยกปารามิแต้ก็เป็น ตลาดสด ตำบลบุดีนะครับจะเฉพาะวันอาทิตย์ ปกติคนจะเยอะนะครับตอนนี้ผมมาสายแล้วเนาะตลาดเริ่มวายนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ
ได้
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
วาวาทาโกยากิมีไส้สาหร่ายปูอัดไส้ปลาหมึกไส้กรอบก็ไส้ไก่
ปกติขายอยู่ที่ไหน
แถวตลาดนัดแถวรามันค่ะ
อ๋อมาจากรามัน
จ้ารามัน
อ๋อ
ขายทุกวันเลย
ขายทุกวันเลยแต่วันอาทิตย์จะมาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ทาโกยากินะครับวิธีทำแบบนี้เนาะ สูตรเป็นของแม่ค้าเองใช่ไหมหรือว่ายังไง
ของแม่ค้าเองค่ะ
ตลาดนี้เขามีกี่วัน
ตลาดนี้อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ๋อวันอาทิตย์อย่างเดียว
วันอาทิตย์อย่างเดียว
เขาเรียกตลาดอะไรตรงนี้
คนเนี้ย
อ๋อตลาดกุลียะ ขายยังไงนะ
5 ลูก 20
ลูก20
แม่ค้าขายร้านไหมคะ
โอเค แม่ค้าขายเลย แม่ค้าแนะนำหน่อยเลย <laughs> ชื่ออะไร
ชื่อบาลาซี
บันคิด ครับปิดเทอมแล้วใช่ไหมช่วงนี้ อ๋อโรงเรียนปิดเทอมนะครับมาช่วยขายขนม อันนี้ไส้สาหร่าย ไส้ปูอัด อันนี้ปลาหมึก ไส้กรอกเอาอย่างละลูก ไส้ไก่ โอเค เอาฐานนี้เลย <laughs>
Lagi kak wak sudah macam tak saya ikat lagi. Nampak dalam
ดูครับท่านผู้ชม
Kak kira kak kira macam
นี่ครับมา
ตาไปแบบนี้
ถ้าใครมาเที่ยวตลาดนัดปารามิเตนะครับมาวันอาทิตย์ช่วงเช้าก็สามารถที่จะแวะซื้ออุดหนุนกันได้นะครับ ทาโกยากิ